สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรายเดือนของเดือนมีนาคมนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ แต่ว่าคลิปอาจจะออกช้าไปนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ เนื่องจากว่าติดภารกิจนะ ทีนี้เอาละเรามาดูกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปดูเนื้อหาในคลิปกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำและก็เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดในการที่จะได้รับชมคลิปหน้าต่อๆไปนะคะเอาละค่ะสำหรับท่านใดที่เกิดในราศีกันย์นะคะ ก็คือท่านที่เกิดในระหว่างวันที่ 17 กันยายนจนถึงวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ หรือท่านใดที่ผูกดวงแล้ว มีลัคนาสถิตในราศีกันย์ก็สามารถดูได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ ก็จะมีดาวพุธเป็นดาวประจำตัวนะคะ ตอนนี้ดาวพุธโคจรอยู่ในภพปัตตนินะคะ อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ซึ่งมาจากภพวินาศนะคะ ก็อาจจะบ่งบอกว่าช่วงนี้เราอาจจะต้องมีเหตุการณ์ที่จะต้องเดินทางไกล หรือมี คนใกล้ชิดเราเจ็บป่วยผู้หลักผู้ใหญ่อะไรแบบนี้นะคะ หรือเกี่ยวข้องกับ การงานหรือเกี่ยวข้องกับคนสนับสนุน ในบางสิ่งบางอย่างบางคนที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยตัวตนได้นะคะ แต่ว่าการช่วยเหลือการสนับสนุนจะสามารถให้ผลสำเร็จได้นะคะสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าการที่เขาใครก็ตามที่เข้ามาเทคแคร์เรานะคะ ย่อมให้ผลประโยชน์กับเราในทางที่ดีในช่วงเวลานี้นะคะ ดาวเสาร์ก็ยังอยู่กับดาว อังคารแล้วก็ดาวศุกร์นะคะ ในเรือนปุตตะซึ่งมาจากดาวศุกร์มาจากภพสุภะแล้วก็กระดุมพระนะคะ ในเรื่องของการเงินก็มีความสำเร็จด้วยดี แต่อาจจะมีรายจ่ายนะคะ ดาวอังคารมาจากมรณะสหัชชะ รายจ่ายอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพ อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของโครงการใหม่ๆ การเดินทางไกล นะคะ หรือ ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความเจ็บป่วยอะไรประมาณนี้นะคะ มีค่าใช้จ่ายที่จะต้องจำเป็นจ่ายนั่นแหละนะ เมื่อไหร่ที่ดาวอังคารกับดาวเสาร์อยู่ด้วยกัน เขาเรียกว่าเป็นดาวคู่ศัตรูนะคะ มีรายรับก็จะต้องมีรายจ่ายอะไรประมาณนั้นนะอันแหละ ทีนี้เรามาดูในส่วนของไพ่กันบ้างนะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่5ดาบ ช่วงเวลานี้มันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องแบกรับภาระปัญหาต่างๆ หรือรอคอย บางสิ่งบางอย่างนะคะ อยากจะให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เร็วขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหมมีแน่นอนนะคะ สิ่งที่เราอดทนรอคอยก็มีโอกาสที่จะจบลงนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีทั้งไพ่ The Death เข้ามาแล้วก็ไพ่ The Tower ด้วยนะคะ แต่ว่าดูกันเป็นตำแหน่งไปนะคะ ในตำแหน่งแรกนะคะ ได้ไพ่5ดาบบ่งบอกว่าเราเป็นคนที่จะต้องรอคอยรับภาระบางสิ่งบางอย่าง หรือรอการบริหารจัดการบางสิ่งบางอย่างให้มันผ่านพ้นไปได้นะคะ มีไพ่สนับสนุนเข้ามานะคะ เป็นอัศวินไม้เท้า ก็ บอกว่าสิ่งที่เรารอคอยนั้นไม่นานนะคะ ปัญหาที่เราเก็บสะสมมานั้นไม่นานจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีไพ่7ดาบเข้ามา 5 ไม้ 5ดาบ 7 ดาบ มันบ่งบอกว่าสิ่งที่มันอยู่ในใจของเราอะ ปัญหาต่างๆนั่นแหละนะคะ ที่เราแบกรับมา Temperance เข้ามามีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อีกไม่นาน คุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลง หรือว่าอีกไม่นานคุณจะได้ออกจากปัญหาเหล่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นไพ่ The Magician ในเรื่องของการเงิน มีโอกาสนะคะ ในเรื่องของการเงินที่จะมีการเปลี่ยนแปลง จะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของการเงินด้วยดีนะคะ ไพ่ The Magician มีไพ่ The Emperor เข้ามา มีผู้หลักผู้ใหญ่ มีคนที่อยู่เหนือเรา มีคนที่ จะให้การสนับสนุนเรานะคะ The Moon เข้ามานะคะ แล้วก็ Hangman แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าเขาก็อาจจะไม่สามารถเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงได้นะคะ อาจจะให้การสนับสนุนของเราในอีกแง่หนึ่ง ในเรื่องของการเงินนะคะ หรือว่าในเรื่องของการช่วยเหลือในเรื่องของ การงานหรือสิ่งต่างๆก็แล้วแต่นะคะ ในช่วงเวลานี้ จะทำให้คนนี้จะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาให้กับเรานะคะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้บอกว่าเป็นเขานะอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ เพราะว่าดาวอาทิตย์อยู่ร่วมกับดาวพุธในตำแหน่งปัตตานีดาวอาทิตย์เข้ามาจากภพวินาศนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นแบล็คให้เรา อะไรแบบนี้มากกว่านะคะ ต่อไปนะคะ ตำแหน่งสหัชชะได้ The Death ก็อย่างที่บอกว่าคนที่จะเข้ามาหาเราช่วยเหลือเรา อาจจะไม่สามารถเปิดเผยตัวตนนะ แต่ก็สามารถที่จะเข้ามาช่วยเหลือThe Death เข้ามา2ใบเลย ทำให้ปัญหาหรือสิ่งต่างๆที่เราแบกรับหรือรอคอยนั้นจบลงไปได้นะคะ มีไพ่8เหรียญ บางคนก็เข้ามา support คุณในเรื่องของการเงินนะคะ บางคนก็เข้ามา ในเรื่องของการงาน แต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นในเรื่องของการเงินมากกว่านะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงิน มีโอกาสที่จะ มีคนหยิบยื่นโอกาสในเรื่องการเงินให้กับเรานะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตำแหน่งพันธุนะคะ ได้ไพ่8ไม้เท้า ขอดูไพ่สนับสนุนสิ4เหรียญ เปลี่ยนแปลงจริงๆ8ไม้เท้าในตำแหน่งพันธุบ่งบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินของเรา มีโอกาสที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลงนะคะ มี4เหรียญเข้ามา1ถ้วยเข้ามา แล้วก็5ดาบเข้ามา ใครที่มีปัญหามานานนะคะ อยากจะขยายงานไม่ได้สักที อยากจะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือว่า ปัญหาต่างๆที่อยู่ในตัวเราที่อยู่ในชีวิตเราการงานครอบครัว หน้าที่การงานของเรามันไม่เปลี่ยนแปลงสักทีถึงเวลาแล้วตอนนี้จะได้รับการช่วยเหลือและจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตำแหน่งของปุตตะนะคะได้ควีนดาบ ราชินีดาบนะคะ เดวิล หากช่วงเวลานี้คุณ ต้องการ ที่จะแก้ไขปัญหาอะไรพูดอะไรออกไปแล้วคนที่ได้รับยินรับฟังคือคนที่เรา ปักใจว่าเขาจะช่วยเหลือเรานะ่ะเขาก็จะตัดสินใจนะคะเดวิล1ดาบแล้วก็2ไม้เท้าเขาก็จะตัดสินใจ ที่จะช่วยเหลือเราอย่างที่เราต้องการนะคะควีนดาบเป็นเหมือนคนออกคำสั่งอะเป็นเหมือนคนที่มี power ในการสั่งการได้นะคะโครงการหรือสิ่งต่างๆที่คุณเรียกร้องหรือที่คุณต้องการจะแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือความรักนะคะเดวิล1ดาบเนี่ยก็คือเขาเข้ามาเขาก็พร้อมที่จะตัดสินใจที่จะสนับสนุนช่วยเหลือเราทันทีนะคะเหมือนกับเราจะสามารถแก้ไขปัญหาของตัวเองได้นั่นแหละนะคะ คือมันไม่ไหวแล้วอ่ะมันทนมานานแล้วอ่ะมันจะต้องพูดแล้วมันจะต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะตำแหน่งอริได้ควีน เหรียญมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะคะควีนเหรียญ8ดาบ อาจจะมีโอกาสที่เราจะได้รับการสนับสนุนเรื่องของการเงิน อาจจะได้รับเงินตกเบิกเงินอะไรเงินช่วยเหลือเงินสนับสนุนจากคนอื่นนะคะ2ถ้วยจากคนรักคู่ครองของเราหรือ จาก คนที่มีความ เมตตาใส่ใจเรา อะไรแบบนี้นะคะ8ไม้เท้าจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจากคนที่ เคยรักเคยชอบกันอะไรแบบนี้นะคะก็จะได้รับการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะต่อไปนะคะจะเป็นตำแหน่งปัตตนินะคะได้ไพ่9เหรียญ ขอดูไพ่สนับสนุน มาพร้อมกันเลย9เหรียญ แน่นอนแหละคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือเราจะต้อง เปิดโอกาสในเรื่องของการเงินให้กับเราด้วยดีนะคะมีโอกาส1ไม้เท้านะคะ แล้วก็ The Empress ให้ด้วยความ รู้สึกเหมือนกับว่า ความบางคนก็ให้ด้วยความรักความเสน่หานั่นแหละนะคะ1ไม้เท้าเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้คุณมีความสุขความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะตำแหน่งปัตตนิหมายถึงคู่ครองหุ้นส่วนนะคะเป็นไปได้ทั้งคนรักหรือคน อื่นๆที่จะคอยสนับสนุนเราตามวาระและโอกาสนั่นแหละนะคะแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินสิ่งใดที่คุณต้องการคุณหวังในเรื่องของการเงินนะคะมีโอกาสที่จะได้รับในสิ่งเหล่านั้นนะคะโดยง่ายไม่ยากเลย นะคะต่อไปนะคะตำแหน่ง มรณะได้ไพ่4ถ้วยนะคะก็บ่งบอกว่า มีโอกาสที่ดีที่จะได้ รับการหยิบยื่นมีคนมาหยิบยื่นโอกาสให้กับเรานะคะในการแก้ไขปัญหา5ถ้วยสิ่งที่มันเคยเป็นปัญหามานานที่เราไม่สามารถแก้ไขได้ตอนนี้ไป มันจะแก้ไขได้นะคะ10ไม้เท้า10ถ้วยจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามีความสุขมีความอุดมสมบูรณ์มีความมั่นคงขึ้นมีเป้าหมายในชีวิตมากขึ้นจากที่เรามองไม่เห็นทิศทางอะไรเลยนะคะต่อไปเราก็จะเป็นคนที่เหมือนกับ อุดมสมบูรณ์ขึ้นมีพลังขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะในตำแหน่ง สุภะได้ไพ่9ถ้วย ความปัญหาต่างๆจบลงไปนะคะความสุขความอิ่มเอมใจนะคะ9ถ้วยจะเกิดขึ้นมาเด็กดาบนะคะ เกิดจากการที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะเด็กดาบควีนดาบวิสัยทัศน์ของเราการกล้าคิดกล้าตัดสินใจนะคะกล้าพูดนะคะ ควีนเหรียญ สิ่งที่เราต้องการเราต้องกล้าแสดงออก ถ้าเราพูดเราแบบ เหมือนกับว่ากล้าคิดกล้าทำเราก็จะได้ในสิ่งที่เราต้องการนะคะมันเป็นการตัดสินใจที่ ต้องใช้ความกล้าหาญพอสมควร ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าในอดีตมันเป็นปัญหาอะไรมาแต่ว่ามันเป็นปัญหาที่ อาจจะ เก็บสะสมมานานนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินความรักความผูกพันต่างๆนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่การเปลี่ยนแปลงจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ ในตำแหน่งกัมมะนะคะได้ไพ่ Wheel of Fortune ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเรานะคะมาถึงเกี่ยวข้องกับเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านช่องของเราการงานของเราจะมีความสุขความมั่นคง ยิ่งขึ้นนะคะ4ไม้เท้า7ไม้เท้า ปัญหาต่างๆสามารถแก้ไขได้นะคะ The Lover มีคนมาช่วยเหลือมีคนมาสนับสนุนด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความรักนั่นแหละนะคะ ต่อไปนะคะ ในตำแหน่งลาภะนะได้ไพ่5เหรียญ นะคะก็บ่งบอกว่าในเรื่องของโชคลาภช่วงเวลานี้อาจจะยังไม่สมบูรณ์ ยังไม่ได้เต็มที่เต็มร้อยหรือว่ายังไม่ใช่เป็นช่วงเวลาของเรา นะคะสำหรับชาวราศีกัน ในตำแหน่ง ลาภะได้ไพ่5เหรียญบ่งบอกว่ามันยังไม่ใช่ช่วงเวลาของเรา นะอาจจะเป็นโชคลาภแต่มันไม่ใช่โชคลาภใหญ่ๆอะไรแบบนั้นนะคะ มีไพ่6ไม้เท้าเข้ามามันอาจจะเกี่ยวข้องกับถ้าโชคลาภในช่วงเวลานี้ถ้าเป็นเรื่องของการงานนะง่ายนะคะถ้าเป็นโชคลาภรางวัลใหญ่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยยัง ไม่ใช่นะคะต้องรออีกนิดนึงนะ ถ้าเป็นการงานสำเร็จนะคะ อัศวินเหรียญเข้ามาด้วย แต่ไม่เป็นไร ก็ยังมีโอกาสที่จะได้ ไม่ได้มากก็ต้องได้น้อยแหละ เนาะ ในช่วงเวลานี้ หรือไม่ได้จากโชคลาภก็จะต้องได้จากการที่คนอื่นช่วยเหลือเรา ทำให้เราผ่านพ้นปัญหาไปได้นะคะ 9ดาบเข้ามา นั่นแหละ ทำให้เราสามารถจะผ่านพ้นปัญหาไปได้นะคะ ต่อไปนะคะ ในตำแหน่งวินาศได้ไพ่ The Tower นะคะ มีการเปลี่ยนแปลง ดูซิว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ว้าว คิงเหรียญเข้ามานะคะ มีโอกาสนะที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่นะคะ มีโอกาสที่จะได้มีความสุข มีคนช่วยเหลือ มีคนสนับสนุน มีโอกาสที่จะได้เดินทางไกล โครงการที่คิดไว้หวังไว้มีโอกาสที่จะได้ทำนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน งวดนี้หรือช่วงนี้อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาของเราแต่ คาต่อไปไม่แน่นะคะ เพราะมี The Tower เข้ามาเปลี่ยนแปลงดวงชะตา เพราะฉะนั้น อะไรก็ตาม ที่มันติดขัดนะ เราทำบุญทำกุศลอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรก่อน ให้คนที่เกี่ยวข้องใกล้ชิดกับเรา ญาติพี่น้องอะไรแบบนี้ค่ะ หรือคนที่อยู่ เป็นเขาเรียกอะไร เป็นคนที่อ่อนกว่าเรา หรือเป็นลูกน้อง เป็นบริวารของเราอะไรแบบนี้ต้องให้เขาก่อนนะคะ หรือบางคนที่เดินทางไกลนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้า อย่าลืมทำบุญกรวดน้ำแผ่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับสิ่งที่เราสามารถสัมผัสได้ มันเป็นเฉพาะตัวนะคะ ถ้าทำแบบนั้นอาจจะทำให้บุญกุศลนั้นเปิดโอกาสให้เรามีโชคลาภได้ในช่วงเวลาถัดๆไปนะคะ มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของโชคลาภนะ เอาละค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจ นะคะ ให้กับชาวราศีกันและก็ขออวยพรให้ด้วยนะคะ ขอให้มีโอกาสที่ดี ขอให้มีโชคลาภที่ดี ขอให้ผ่านพ้นปัญหาไปได้ด้วยดีนะคะ สิ่งใดที่อดทนรอคอยมานานก็ขอให้สมหวังนะคะ ขอให้แก้ถูกทาง ขอให้ไปให้ถูกทิศถูกทาง ถูกดวงชะตาของตัวเองจะง่ายขึ้นนะคะ เอาละค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามกันมา แล้วขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ก็สุดท้ายก็ขอให้ทุกๆท่านได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ